เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมพวกผมใน Hezaxl ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ครับหลังจากที่คลิปก่อนใช่ไหมผมได้ทำการรีวิวเจ้าซอมบี้แมนไปแล้วใช่ไหม และวันนี้ผมจะมาบอกวิธีและเทคนิคการแก้ทางซอมบี้แมนนะครับผม ซึ่งนะครับซอมบี้แมนนี่ก็ไม่ใช่ว่าตัวที่จะไม่มีทางเอาชนะได้นะครับผมมันก็มีแล้วนะครับผมสำหรับตัวที่เอาชนะซอมบี้แมนได้นะครับ ซึ่งผมก็เจอมาแล้วนะครับผมเจอมากับตัวเลยนะครับผมทั้งใน ดวลเรียไทยนะผมหรือใน arena นะครับผมหรือไม่ก็ ดวลไอ้พวกศึกดวลอะไรนี่นะครับผมผมดูมานะผมแล้วก็ทั้งทั้งที่ทีมผมกับทีมเขาด้วยนะครับ ซึ่ง <coughs> วิธีการแก้ทางทีมซอมบี้แมนแบบหลักๆเลยนะครับผมผมจะบอกให้เลยครับผมคือหนึ่ง speed นะครับผมจะเป็นต้องมี speed ที่เร็วกว่าทีมเขาแบบมากๆเลยนะผมก็คือแบบว่าให้เหนือหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็วิธีที่สองครับผมก็คืออ่าวิธีที่สองก็คือ ตัว damage จำเป็นที่ต้องมี damage ที่แรงและสามารถปิดเกมได้ภายในสอง turn นะครับผมเพียงแค่สองถึงสาม turn ต้องจบเกมให้ได้นะครับผมคือมี speed มีเอ่อ damage ที่รุนแรงนะผมแล้วก็ สามนะผมคือพลังเหนือนะครับผมถ้าพลังเหนือแบบมากๆห่างชั้นกันมากๆก็สามารถเอาชนะทีมซอมบี้แมนได้นะครับผม อย่างผมก็สามารถเอาชนะทีมเขาได้นะถ้าเกิดผมจัดทีมผมแบบเต็มระบบนะครับผม แล้วก็นะครับผมตัวละครนะผมที่ทุกคนแก้ทางซอมบี้แมนได้เลยนะครับผมนะผมจะบอกเลยนะ อ่า ตัวที่สามารถแก้ทางซอมบี้แมนได้เลยนะครับผมจะมีตัวที่หนึ่งเลยที่สามารถแก้ทางได้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมไม่ใช่ว่า ไม่ได้แก้ทางมันซอมบี้แมนแบบตรงๆนะคือเอาไปแก้ทางทีมแถวหลังเลยนะครับผมหนึ่งเลยครับผม หน้ากากหวานครับผม เพราะว่าหน้ากากหวานนั้นเป็นตัวตีเดี่ยวของ เอส อาร์ ที่ว่าตีแรงที่สุดและสามารถมีประสิทธิภาพที่สามารถปิดชีพศัตรูได้นะครับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมถ้าเกิดปั้นแบบสุดๆนะครับผมอย่างของผมก็ สามารถก็สามารถปิดชีพของทีมตรงข้ามได้แล้วนะครับผม หน้ากากหวานใช่ไหมหรือถ้าเกิดใครปั้นแบบปุริปุริใช่ไหมนี่ครับผมถ้าเกิดปั้นปุริปุริแบบว่าปั้นจนสุดนะครับผมก็สามารถใช้ปุริปุริ เสนอกับหน้ากากหวานได้นะครับแล้วก็ตัวที่สองเลยนะผมที่สามารถแข่งกับซอมบี้แมนได้นะครับผมก็คือ แมสซากะนั่นเองนะครับผม แมสซากะก็จะมีจุดเด่นที่อ่าครับผมนี่ skill ulti เขาก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเป็นแปดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะเออแปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละเพราะได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนร่วมทีมแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็สามารถ สู้ซอมบี้แมนได้นะครับผมแล้วก็นะฮะ เอ่อตัวต่อมานะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะผมก็คือคิงนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครมีคิงนี่ก็ดีเลยนะผม แต่ว่าเราต้องจัดทีม damage ล้วนๆเลยนะครับผม โดยคิงก็สามารถตัดเก็บพลังงานของทีมซอมบี้แมนได้นะผมถ้าเกิดเขาไม่มีตัวที่ตีธรรมดาติดอ่าโล่หรือว่ารับ damage นะครับผมก็สามารถใช้พวกนี้แก้ทางได้นะครับผมและตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวตีหมูนั่นเองนะครับ ตัวตีหมูนะผมก็คืออะตอมิกแล้วก็ทัตสึมากินะผมคือนี้ก็ไม่ต้องรู้บอกนะใช่ไหมคือ damage มันแรงมากนะ เอ อาร์ สองตัวนี้นะผมเป็น damage ตีหมูที่แรงมาก และก็บอลทองก็ได้นะผมโกลเด้นบอลก็ปั้นง่ายนะครับผมก็ไปให้สุดกว่านะครับผม ก็สามารถปั้นได้นะครับผมคือประมาณนี้นะผมสามารถตัวแก้ทางได้นะครับผมเออแล้วก็ลืมไปเลยนะผมตัวที่ซอมบี้แมนแพ้ทางมากๆนะผมทีมที่ ซอมบี้แมนแพ้ทางนะผมก็คือทีมที่เล่นสถานะนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีนี่ผมนี่ไอ้วัคซีนแมนนะผมแล้วก็ชาติดินนะฮะ แล้วก็ไอ้คอมบุนี่นะเนี่ยผมถ้าเผื่อผมเจออ่า combo สามตัวนี้นะผมทีมผมตายทุกครั้งที่เล่นซอมบี้แมนนะครับผมแต่ถ้าเกิด เอ่อผมเล่น damage ก็พอเอาชนะได้นะผมแต่มันขัดที่ว่านี่ครับผม ด้วงนะครับผมก็สามารถแก้ทางซอมบี้แมนได้นะครับผม ซึ่งตัวที่แก้ทางได้นี่บอกเลยว่าก็สามารถสายฟรีก็มีกับทุกตัวนะผมคือทีมที่สามารถ แก้ทางซอมบี้แมนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมคือจะเป็นทีมสถานะนะครับผมก็คือหนึ่งนะผมจักรพรรดิเด็กนะครับผมที่มาใช้เป็นตัวคลอนะครับผม สองก็ราชาใต้ดินนะครับผมสามวัคซีนนะครับผม แล้วก็สี่คมบุอันนี้นะครับผม เอ่อแล้วก็ห้านี่จะเป็น เอ่อกุริบาสก็ได้นะครับผมกุริบาสก็สามารถแก้ได้นะครับผม คือทีมสถานะนะหมดหลักๆคือทีมสถานะจะสามารถเอาชนะซอมบี้แมนได้นะผมเพราะว่า ทีมสถานะนี่และทีมสถานะที่นำโดยวัคซีนนะครับผมว่าวัคซีนจะเป็นเอ่อภาษีของเขาก็คือจะทำให้อ่าทั้งทีมของทีมศัตรูนะผมติด อ่าที่เดีย damage ต่อเนื่องใช่ไหมจะติดแบบต่อเนื่องนั่นเองนะผมคือทับหลังก็โดดจูบด้วยนะครับผม เพราะมันจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะผมจากพลังโจมตีอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก damage ต่อเนื่องนะครับผม ก็คือนะผมเลย ทีมสถานะสามารถแก้ทางซอมบี้แมนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่สิถ้าเกิดเจอทีมซอมบี้แมนแข็งๆก็สามารถแพ้ได้นะครับ โอเคนะผมหลังจากที่ผมจะอธิบายคลิปไปแล้วใช่ไหมผมแล้วผมจะมาจัดทีมแบบว่า damage จะจัดแล้วก็ความเร็วนำเขานั่นเองนะครับผมคือทีมที่สามารถมี combo ที่เร็วตามเขาก็สามารถปิดชีพซอมบี้แมนได้เหมือนกันนะครับโอเคแบบทีมเก่าของผมนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับผม รอให้ผมใส่ของมาแป๊บนึงนะครับผม
A few moments later.
โอเคนะผมหลังจากที่ <coughs> โอเคนะผมหลังจากที่ผมจัดทีมเป็นสาย damage ล้วนของผมเลยนะครับผมก็คือทีม เก่าของผมนะ นี่นะครับสำหรับทีมที่สามารถจัดการซอมบี้แมนได้ก็คือทีม speed นะครับผม จะเป็นตัวมี speed ได้สามารถปิดเกมได้ภายใน สองถึงสาม turn นะครับผมเห็นไหมแล้วก็ต่อได้ golden ball นะครับผมยิงไปเลยครับ ปุ๊บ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 สี่แสนนะผมแล้วก็สะท้อนไปครับผมแล้วก็ ทัศมากิลงหัวนะครับผม ปึ้มครับผมลงหัวไปครับผมเข้าไปล้านสี่นะครับผมแล้วก็ต้องมีฟันนะครับผมปิดเกมครับผมเห็นไหม คือถ้าทีมเรามีความเร็วที่เหนือกว่าแล้วก็ มีตัว damage ที่เหนือกว่า speed เหนือกว่า พลังเหนือกว่านะครับผมแล้วก็ damage แรงกว่าครับผมสามารถปิดเกมได้ ภายใน turn เดียวเลยนะครับผมเห็นไหมคือจักรพรรดิเด็กผมเปิดโกลเด้นเปิดนะผมอะตอมิกตามแล้วก็ทัตสึมากิเอ้ยไม่ใช่ดิ จักรพรรดิเด็กโกลเด้นนะผมทัดแล้วก็อะตอมิกฟันปิดท้ายนะผมบอกเลยว่า combo นี้ ถ้าเกิดเจอทีมซอมบี้แมนที่มีพลังต่ำกว่าแล้วก็อืดกว่าเราแบบมากๆนะผมและเรามีพลังเยอะกว่าเขาแล้วก็ speed เยอะแล้วก็ damage แรงกว่าเขาคือสามารถปิดเกมได้ภายในหนึ่งถึงสอง turn นะครับผมถ้าเกิดยื้อถึงสาม turn นี่คือ ที่เขาไม่มีตัวไหนตายก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเราสามารถแพ้เขาได้สูงมากๆเลยนะครับผม ส่วนทีมสถานะนี้ผมจะเอ่อรีวิวน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าผม เอ่อไม่มีทีมนะครับผม คือผมไม่มีทีมสถานะผมเพราะสถานะผมไม่ได้ปั้นเลยนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเกาะแบบนี้หมดเลยครับผมเห็นไหมเป็นเพราะนี้หมดเลยนะครับผม แล้วผมจะมาให้ดูนะผมทีมไม่สามารถสู้กับซอมบี้แมนได้ชนะครับผมก็คือทีมนี้ครับผมนี่ครับผม นี่ครับ นี่คนนี้คนนี้ครับผมนี่คนนี้ครับผมนี่ อันดับที่สี่สามของเซิร์ฟผมเลยนะผมนี่ตัวสามารถเขามีตัวแก้ทางซอมบี้แมนได้ถึงหลายตัวไหมคอมโบเขาก็เร็วชิปเลยนะครับผม นี่เห็นไหมตัวแก้ทางซอมบี้แมนนะครับผมทีมเขาเป็นทีมสถานะนั่นเองนะครับผมคือผมสู้ไม่ไหวนะครับผมทีมนี้นะได้เป็นอันดับที่สี่สิบสามของเซิร์ฟผมด้วยนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ไหวจริงๆครับผมเจอทีมนี้เข้าไปครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับการบอกเทคนิคการแก้ทางทีมซอมบี้แมนนะครับผมแล้วก็ วิธีเอาชนะซอมบี้แมนนะครับผมส่วน จากทีมซอมบี้แมนผมก็บอกไปในคลิปก่อนนะนะหรือถ้าหากอยากให้ผมอธิบายเพิ่มอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกนะผมแล้วก็ผมจะมาทำคลิปอธิบายให้อีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ไปต่อเป็นคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย